ที่เธอทำ lab pentest ไม่ผ่าน เธอ pentest ให้ลูกค้าไม่เจอ เพราะเธอไม่มี methodology เม็ดอะไรแบบเม็ดเยอะมากเลยค่ะซาร่าห้าเก้านะคะค่ะเวลาเราพูดถึง methodology นะคะอย่างอ่ะสอบ โอ เอส ซี พี อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ methodology แล้วคลิปมันก็มักจะตัดภาพไปที่แบบเป็น cheat sheet นะคะว่าแบบเธอต้อง enum อะไรบ้าง nmap เจอพอร์ตนี้ต้อง test อะไรเจอพอร์ตนี้ต้อง test อะไรนู่นนี่นั่นเป็นคำสั่งแปะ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 หนึ่งสองสามสี่ เอ่อหรือว่าเป็นโครงสร้างของ short note ว่าแบบเออเจอเครื่องหนึ่งแล้ว โอ เอส คืออะไร เว็บเซิร์ฟเวอร์จะต้องเป็นอะไร username password มีอะไรบ้าง มีโครงสร้างของไฟล์ที่เป็น memo ชัดเจนนะคะ enum ครบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเป็น checklist ประมาณ สิบถึงร้อย checklist อะไรอย่างนี้เป็นต้น สังเกตไหมคะว่า methodology ของเขามันจะหมายความว่าทำครบหรือยัง ซึ่งมันก็จะเป็นที่มาของสิ่งที่เราเรียกว่าเหมือน Pentest Framework นะคะค่ะในโลกของ Pentest นะคะซึ่งออกตัวก่อนว่าดิฉันก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนะคะแต่พวกแบบว่าพวกอบรมพวกสอน Pentest เขาก็จะพูดว่าเฮ้ยเธอจะต้องมี methodology เพราะ methodology อย่างน้อยมันจะทำให้คุณ test ครบนะคะไม่มองข้ามไม่ได้ test แบบ ad hoc ไม่ใช่เห็นเครื่องแล้วแบบโอ้เห็นเจอแพดพอร์ตแปดสิบปุ๊บเปิดเว็บเลย มันต้องอยู่ในนั้นนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเจอเวอร์ชันปุ๊บ search exploit เลยอะไรเงี้ยทั้งที่เธอยังไม่ได้เริ่มตั้งแต่แบบอ่า recon เริ่มตั้งแต่ information gathering แบบ passive เลยว่าเออมันมีอะไรบ้าง มันจะมีพอร์ตไหนเปิดอยู่อะไรอย่างนี้เออหน้าตาเป็นยังไง ยังไม่ได้มีโครงสร้าง ไม่ได้มีchecklist มาครอบ เข้าเรื่องค่ะ พอพูดถึงพอมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบมันต้อง work เนอะ framework หรือ methodology ที่มันเป็นรูปร่างมาตรฐาน มันก็ต้องมีใช่ไหมคะ ให้เราเข้าถึงได้หรือใช้เป็นมาตรฐานกัน ซึ่งในในโลก Pentest เขาก็จะพูดถึงอยู่ สองสาม ตัวนะคะ เช่น PTest นะคะ Pentest something นู่นนี่นั่น กับถ้าเกิดเจาะเป็นเรื่องของ Web Security Testing ก็จะเป็น Web Security Testing Guide หรือ ดับเบิลยู เอส ที จี ของ OWASP นะคะ อาจจะมีแถมอีกตัวหนึ่งนะคะ อาจจะแบบพวกแบบ โอ เอส เอส ที เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะฝั่งโน้นก็จะคือคือมันก็จะน้ำเยอะอะ <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ละ framework มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป มีจุดที่แบบลงลึกอะไรอย่างเงี้ย อย่าง PTest มันก็ไม่ได้เฉพาะ Web Security ใช่ไหมไม่เฉพาะเว็บ มันก็พูดถึง Network Pentest เอ่ย Mobile Pentest เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ โดยรวมโดยกว้าง แล้วก็พูดถึงละเอียดกระทั่งแบบ อย่างมีเขาเรียกอะไร scope creep แบบระวังนะจ๊ะ เวลาเธอแบบว่า test ตาม scope ของลูกค้าเสร็จปุ๊บลูกค้าบอกเธอ test ดีจังเลยเธอ test เพิ่มตรงโน้นตรงนี้หน่อยสิ ก็ระวังนะคะ ถ้าเกิดเธอไม่คิดตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เธอจะเดือดร้อนเอง หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบจ้างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเธอแบบว่าไม่ลดราคาจากครั้งที่แล้ว มันก็จะแบบลูกค้าก็จะไม่บอกต่อ เพราะว่าเฮ้ยเธอจะทำราคาเท่ากับครั้งแรกสุดที่ลูกค้าจ้างเธอได้ยังไง เพราะว่าครั้งนั้นเธอต้องมีต้นทุนในการหาลูกค้า ต้นทุนในการดีลโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเอาเปรียบลูกค้า เออ มันก็พูดถึงระดับนั้นนะสำหรับ PTest ส่วนเออของ OWASP ดับเบิลยู เอส ที จี อย่างเงี้ยมันก็จะก็ข้างเจาะลึกในเทคนิคโน่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยลิงก์ external เต็มไปหมดเลย บางลิงก์ก็ดูแบบ เข้าไปเข้าไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ก็โอเคมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเกิดสมมติว่าเออคนอยากจะทำงาน pen test จริงๆ แล้วบอกเฮ้ยมีอะไรที่มันจะมาการันตีหรือมี methodology เธอมีเม็ดไหมเม็ดเธอเยอะไหมเม็ดเธอครบไหมนะคะ ที่ฉันจะมั่นใจว่าจ้างเธอแล้วเธอจะ test ครบ การที่เธอมี framework พวกนี้มาครอบ มันก็ค่อนข้างทำให้เธอรู้สึกว่าเออหนึ่งเออทำงานครบนะ test ทุกตัวเหมือนทำงาน audit อะค่ะ มี ISO มีอะไรมาแบบว่าครอบแบบว่า checklist พร้อมกันแบบ Annex A กี่ control อะไรเงี้ยเช็คครบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เช็คตัวนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเออมันมาตรฐานว่าเออเธอทำงานครบอะเธอไม่ได้ทำงานแบบสักแต่ทำทำ ad hoc อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และสองมันก็จะเป็น checklist ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าแม้แต่เธอทำแลบหรือทำสอบ O S C P อะไรเงี้ยเธอไม่ได้ทำงานที่ซ้ำซ้อนกับอย่างอื่น เธอไม่ได้ทำงานซ้ำไปซ้ำมา ไม่ได้ทำงานไร้จุดมุ่งหมายอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยประหยัดเวลาด้วย คุณล่ะคะลองให้ความเห็นมานิดนึงว่าแบบใช้ไหมพวก framework หรือ เอ อาร์ แบบโอ๊ยฉันมีแบบว่าตัวอย่างรายงาน pentest ของชาวชาวบ้านอยู่แล้วฉันก็ทำตามนั้นสิคะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องไปเม็ดทง method เม็ดอะไรกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเธอเลือกใช้เธอเลือกใช้อะไร P-test หรือว่าแบบ the uh, Web Security Testing Guide ดับเบิลยู เอส ที จี ของอวาลอง